คนวันเสาร์ค่ะทำบุญให้เยอะ หาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งเรื่องคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะฟังปากชนิตาคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะเยอะอยู่แล้ววันเสาร์ทำให้เยอะกว่าเดิม วันเสาร์ให้เงินพ่อแม่ได้ให้ซะวันเสาร์อะไรที่เกี่ยวกับบุญที่เห็นได้ชัดที่สุดคนวันเสาร์ควรทำ เพราะว่า ฟังนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ทำบุญอะไรที่เป็นก้อนโตให้ได้คำว่าก้อนโตไม่ใช่ต้องหาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมาทำ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณสามารถทำบุญด้วยเงินหนึ่งร้อยได้จงทำหนึ่งร้อยอย่าแบ่งทำห้าสิบบาท คนวันเสาร์ต้องทำเงินจากต้องทำบุญจากสิ่งที่ใหญ่ค่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะใส่บาตรไปถวายสังฆทานเลยค่ะไปถวายเพลสักหน่อยค่ะของวันเสาร์ ไม่ต้องทุกไม่ต้องถวายเพลทุกวันก็ได้ค่ะแต่ทำบุญใหญ่ๆสักหน่อย สมมุติว่าจะใส่บาตรเพิ่มไปนิดนึงถวายเงินไปด้วย คนวันเสาร์ต้องทำเต็มพลังคนวันเสาร์ต้องทำบุญเต็มแรงคนวันเสาร์ต้องทำบุญแบบ สุดพลัง นะคะคือทุกวันเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วนะคะคนทุกวันเขาก็ทำตามกำลังกันอยู่แล้วแต่คนวันเสาร์นะคะ ทำบุญให้เต็มพลัง ใส่บาตรเคยใส่บาตรอยู่แล้วให้ใส่ปัจจัยเพิ่มไปอีกหน่อยนึง หรือไปวัด สมมุติว่าจะทำบุญยี่สิบเพิ่มไปสักห้าสิบบาท